สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งครับ เปิดด้วยคำพูดที่แบบยังคาใจหลายคนอยู่เลย สิ่งที่ผมเห็นมันไม่ใช่ของจากโลกนี้แน่
อือหือคำพูดนี้ทรงพลังมากนะคะ
ใช่ครับ เป็นคำพูดของนาวาโทเดวิดเฟรเวอร์ ที่พาเราย้อนไปถึงบรรยากาศเอ่อที่ค่อนข้างตึงเครียดในสภาคองเกรสสหรัฐ เมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ
วันนั้นสำคัญจริง ๆ ค่ะ บรรยากาศในห้องไต่สวนที่วอชิงตันดีซีตอนนั้นคือ มันเงียบมากเต็มไปด้วยความคาดหวัง เหมือนทุกคนรอฟังอะไรบางอย่างที่จะเปลี่ยนเอ่อความเข้าใจเดิมๆของเราไปเลย
ใช่เลยครับ แล้วก็มี สาม คนที่เป็นเหมือนตัวละครเอกของวันนั้นเลย
ค่ะ ใครบ้างนะคะ
ก็มีเดวิดกรัช คนที่เป็นอดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองระดับสูงของกองทัพอากาศ แล้วก็ Ryan Graves นักบินรบกองทัพเรือที่มีประสบการณ์ตรงๆเลย แล้วก็คนสำคัญคือนาวาโทเดวิดเฟรเวอร์ คนที่เคยเผชิญหน้ากับวัตถุบินไม่ทราบที่มา หรือ UAP แบบจะๆเมื่อปี สองพันสี่
อืม การไต่สวนวันนั้นมันเป็นมากกว่าแค่การให้ปากคำธรรมดานะคะ มันเหมือนเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย จากเรื่องที่เอ่อคนเคยคิดว่าเป็นแค่เรื่องเพ้อฝัน นิยายวิทยาศาสตร์ หรือแบบทฤษฎีสมคบคิดในเน็ต
ใช่ใช่
กลายมาเป็นเรื่องที่สภาต้องมานั่งพิจารณากันจริงจังระดับนี้
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาลงรายละเอียดกันเลยดีกว่า การคุยกันของเราวันนี้จะเน้นไปที่ปรากฏการณ์ UAP นี่แหละครับ โดยอิงจากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมาในชื่อ ปฏิบัติการ UAP ปริศนาในสภาคอนเกรส คือเราจะมาดูกันว่าจากเรื่อง ยู เอฟ โอ ที่คนเล่าๆกันเนี่ย มันกลายมาเป็นประเด็นความมั่นคงที่เรียกว่า UAP จนต้องมีการไต่สวนในสภาได้ยังไง
ค่ะ เป้าหมายของเราก็คือกลั่นเอาเฉพาะข้อมูลสำคัญสำคัญ หลักฐานที่แบบเออน่าสนใจจริง ๆ แล้วก็นัยยะที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังการไต่สวนครั้งประวัติศาสตร์นี้กันนะคะ
ครับผม ซึ่งจุดเปลี่ยนจริง ๆ มันเห็นชัดช่วงปี สองพันยี่สิบสอง-สองพันยี่สิบสาม นี่เองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือก่อนหน้านั้นแทบไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีการคุยเรื่องนี้กันเป็นตุเป็นตะในสภาคองเกรส แต่แล้วเพนทากอนก็อ่าสร้างความฮือฮาด้วยการตั้งหน่วยงานเฉพาะกิจขึ้นมาเลย ชื่อว่า เอ เอ อาร์ โอ
เอ เอ อาร์ โอ All Domain Anomaly Resolution Office ชื่อยาวเหมือนกันนะครับ
ค่ะ หน่วยงานแก้ปัญหาความผิดปกติในทุกขอบเขตประมาณนั้นค่ะ
แล้วหน่วยงานนี้เขาเจออะไรบ้างครับ มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจจากการรวบรวมของเขาไหมครับ
ข้อมูลที่ เอ เอ อาร์ โอ เขาเปิดเผยออกมาเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจมากนะคะ รายงานบอกว่าตั้งแต่ปี สองพันสี่ ถึง สองพันยี่สิบสาม เนี่ย มีการรายงานการเจอ UAP มากกว่า หกร้อยห้าสิบ กรณี
ห ร้อยห้าสิบ อืม ไม่น้อยเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือมีอยู่ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เคสที่แบบตรวจสอบละเอียดแล้วนะ แต่ก็ยังหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ หรือเทคโนโลยีที่เรามีอยู่ตอนนี้ไม่ได้เลยค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เคสที่ยังอธิบายไม่ได้ เอ่อ นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าลือกันแล้วสิครับ แบบนี้มีหลักฐานจริง ๆ รองรับไหมครับ
ไม่ใช่แค่คำบอกเล่าแน่นอนค่ะ รายงานเขาก็ยืนยันว่ามีหลักฐานประกอบในหลายเคสเลย ทั้งวิดีโอจากเครื่องบินรบ ข้อมูลจากเรดาร์หรือแม้แต่บันทึกการปฏิบัติภารกิจของทหารเอง
อือหือ
ซึ่งเคสที่ดังที่สุดมีหลักฐานชัดเจนมาก ๆ ก็คือเหตุการณ์ Tic Tac ยู เอฟ โอ ในปี สองพันสี่ นั่นแหละค่ะ
อ๋อ กรณี Tic Tac นี่ผมคุ้นมากเลย ที่เรือ ยู เอส เอส Nimitz เจอกับวัตถุเหมือนเม็ดยา Tic Tac สีขาวๆ บินเร็วมาก เคลื่อนที่แบบผิดธรรมชาติเลย แล้วก็ไม่มีไอพ่น ไม่มีสัญญาณความร้อนอะไรเลย อย่างที่คุณเฟรเวอร์เขาให้การวันนั้น
ถูกต้องค่ะ เหตุการณ์นั้นเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่ทำให้กองทัพเรือกับหน่วยงานอื่น ๆ เริ่มหันมามองเรื่องนี้อย่างจริงจัง เพราะลักษณะการบินของมันเนี่ย มันท้าทายความรู้ด้านฟิสิกส์ อากาศพลศาสตร์ หรือเทคโนโลยีขับเคลื่อนที่เรามีอยู่ตอนนี้แบบสุด ๆ เลยค่ะ
ครับ จากคำให้การของนักบินที่เห็นกับตาอย่างเฟรเวอร์ มาถึงข้อมูลจากเอ่อคนในรัฐบาลเองบ้าง ซึ่งดูจะซับซ้อนขึ้นไปอีก โดยเฉพาะจากปากคำของเดวิดกรัชคนนี้
อืม ใช่เลยค่ะ
คนนี้ภูมิหลังไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ
ไม่ธรรมดาเลยค่ะ เดวิดครัชเนี่ยเคยอยู่ตำแหน่งสำคัญสำคัญใน National Geospatial Intelligence Agency กับ National Reconnaissance Office นะคะ ซึ่งเป็นหน่วยข่าวกรองระดับแบบท็อปสุดๆ ของสหรัฐ การที่คนระดับเนี้ยออกมาพูดเองเนี่ย มันทำให้น้ำหนักของเรื่องนี้มันโอ้โหเพิ่มขึ้นเยอะมากค่ะคำให้การของเขาวันนั้นทำเอาเงียบกันทั้งห้องประชุมเลย
เขาพูดว่าอะไรครับ ถึงขนาดนั้นเลย
คือคุณกรัชเขากล่าวภายใต้คำสาบานเลยนะคะว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยมีโครงการลับดำเนินการมานานเป็น สิบ สิบ ปีแล้ว เกี่ยวกับการเก็บกู้แล้วก็วิเคราะห์ยานพาหนะที่ไม่ได้สร้างโดยมนุษย์
ยานพาหนะที่ไม่ใช่มนุษย์สร้าง
ใช่ค่ะ Non-Human Craft Retrieval Program แล้วที่ช็อกกว่านั้นคือ เขาอ้างว่าไม่ได้มีแค่ซากยานนะคะ แต่ยังรวมถึงวัตถุและร่างชีวภาพที่ไม่ใช่มนุษย์ หรือ non-human biologics ที่เก็บกู้มาได้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ยานที่ไม่ใช่มนุษย์สร้างแล้วยังมีร่างชีวภาพด้วย นี่มัน โห ถ้าจริงนี่คือเปลี่ยนโลกเลยนะ เหมือนหนังไซไฟเลยครับ
ใช่ค่ะ เป็นคำกล่าวอ้างที่แบบหนักมากน่าตกใจสุดๆ คุณกลัชเองเขาก็ย้ำในวันนั้นนะคะว่า ผมมาที่นี่ด้วยความเสี่ยงส่วนตัวอย่างยิ่ง เพื่อพูดความจริง เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องลึกลับ แต่มันเกี่ยวกับความมั่นคง และสิ่งที่สาธารณชนควรรู้
อือหือ
คำพูดนี้สร้างแรงกระเพื่อมใหญ่เลยค่ะ สื่อดังๆ ทั้ง The Guardian The Washington Post หรือเว็บสืบสวนอย่าง The Debrief ก็ลงมาเล่นข่าวนี้กันใหญ่ มีการอ้างถึงเอกสารลับที่เขาส่งให้คณะกรรมาธิการข่าวกรองของสภาด้วยนะคะ
แล้วไอ้เรื่องโครงการลับเก็บกู้ยานต่างดาวเนี่ย มันพอจะมีเค้ามีร่องรอยอะไรสนับสนุนคำพูดของคุณกรัชบ้างไหมครับ หรือว่าเป็นแค่คำพูดลอยๆของเขาคนเดียว
ประเด็นนี้น่าสนใจค่ะ เพราะมันมีเอกสารกับบันทึกภายในบางอย่างที่หลุดออกมาช่วงเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสาม ที่อาจจะชี้ว่ามีความพยายามปิดบังข้อมูล UAP ในบางหน่วยงานของกองทัพอยู่จริงๆ
อ๋อแล้วครับ
ค่ะ ซึ่งบางคนก็เชื่อมโยงว่า เอ๊ะ หรือมันจะเกี่ยวกับโครงการเก่าๆ สมัยสงครามเย็น อย่าง Project Blue Flight หรือที่ดังมากๆ อย่าง Majestic สิบสอง ที่เคยเป็นเหมือนตำนานลึกลับมานาน
Project Blue Fly กับ Majestic สิบสอง โอ้โห นี่มันชื่อในตำนาน ยู เอฟ โอ เลยนะครับ ถ้ามันเชื่อมกันได้จริงนี่ก็น่าคิดเลยว่า มันอาจจะไม่ใช่แค่ตำนาน
ถูกต้องค่ะ เป็นโครงการที่ลือกันว่าศึกษาแล้วก็ปิดข่าว ยู เอฟ โอ มาตั้งแต่ยุคนั้นเลย นักวิเคราะห์บางคนถึงกับตั้งข้อสังเกตไปไกลกว่านั้นอีกนะคะ ว่าบางที UAP ที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย อาจจะไม่ใช่เทคโนโลยีของศัตรูอย่างที่เรากลัวๆกัน
อ้าวแล้วจะเป็นอะไรล่ะครับ
อาจจะเป็นเทคโนโลยีที่มันล้ำหน้ากว่านั้นไปอีก แบบอาจจะเป็นเทคโนโลยีควอนตัมหรือพลังงานรูปแบบใหม่ที่เรายังไม่รู้จัก ซึ่งอาจจะมีใครบางกลุ่มพัฒนาและทดลองกันแบบลับสุดยอดอยู่ก็ได้ค่ะ
โห ถ้าไม่ใช่ต่างดาวแต่เป็นเทคโนโลยีลับของมนุษย์เองที่ปิดไว้ นี่ก็เรื่องใหญ่ไม่แพ้กันเลยนะครับ แล้วท่าทีทางการของรัฐบาลสหรัฐล่ะครับ กระทรวงกลาโหม ดี โอ ดี เขาว่าไงบ้างกับคำกล่าวอ้างที่สะเทือนวงการขนาดนี้
ท่าทีทางการของ ดี โอ ดี ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ คือแถลงว่ายังไม่มีข้อมูลน่าเชื่อถือพอที่จะสรุปได้ว่า UAP เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตนอกโลก หรือเป็นเทคโนโลยีต่างดาว เขาก็ยังเน้นไปที่การตรวจสอบภัยคุกคามจากเทคโนโลยีของมนุษย์ด้วยกันเองมากกว่า
อืม ฟังดูขัดขัดกับคำให้การของคุณกรัชหรือข้อมูลจากนักบินอย่าง Fravor Graves พอสมควรเลยนะครับ แล้วมีข้อมูลจากมุมอื่นอีกไหมครับ ที่อาจจะให้ภาพที่ต่างออกไป
มีค่ะ และตรงนี้เรื่องยิ่งซับซ้อนเข้าไปอีก คือมีสื่ออิสระหลายเจ้า อย่าง Vice The Hill Fox News Digital เข้าไปได้ข้อมูลมา อ้างว่าเป็นแหล่งข่าววงในจาก NASA กับ ซี ไอ เอ เลยนะคะ
NASA กับ ซี ไอ เอ เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งข้อมูลจากแหล่งข่าวพวกนี้กลับไปในทางตรงกันข้ามกับแถลงการทางการเลย เขาอ้างว่าข้อมูล UAP บางส่วนเนี่ย มันละเอียดอ่อนและสำคัญมากๆ มาก ๆ ถึงขั้นถูกจัดชั้นความลับเป็น Ultra Classified เลยทีเดียว
Ultra Classified นี่มันระดับที่สูงกว่า Top Secret อีกใช่ไหมครับ การที่ข้อมูลถูกจัดชั้นลับสุดยอดขนาดนั้นมันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
มันก็บอกว่าข้อมูลนั้นต้องเป็นความลับสุดยอดจริง ๆ ค่ะ อาจจะมีผลกระทบต่อความมั่นคงแห่งชาติอย่างรุนแรง หรืออาจจะเปิดเผยขีดความสามารถทางเทคโนโลยีที่ต้องการปิดบังไว้สุดๆ มีคำพูดหนึ่งที่น่าขนลุกจากอดีตเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ที่ให้สัมภาษณ์กับ The Hill เขาบอกประมาณว่า เรารู้ว่ามีบางอย่างอยู่ที่นั่น แต่เราบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไร และบางทีเราอาจจะไม่อยากรู้คำตอบนั้นด้วยซ้ำ
เรารู้ว่ามีบางอย่างอยู่ที่นั่นแต่บอกไม่ได้ โหเป็นคำพูดที่ทิ้งปมใหญ่ไว้เลยนะครับ น่าคิดจริง ๆ ว่าบางอย่างนั้น มันคืออะไรกันแน่แล้ว แล้วมีความพยายามจะผลักดันให้เปิดเผยข้อมูลพวกนี้มากขึ้นไหมครับ ในเมื่อมีคนระดับสูงออกมาพูดเองแบบนี้แล้ว
มีความพยายามชัดเจนเลยค่ะ โดยเฉพาะพอเข้าปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย มีการผลักดันร่างกฎหมายสำคัญฉบับหนึ่งชื่อ ยู เอ พี Disclosure Act
กฎหมายเปิดเผยข้อมูล ยู เอ พี
ใช่ค่ะ นำโดยวุฒิสมาชิกดัง ๆ อย่างชัคชูเมอร์ ผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภา กับมาโกรูบิโอ วุฒิสมาชิกอาวุโส เป้าหมายหลักๆ เลยคือ ตั้งคณะกรรมการอิสระขึ้นมาตรวจสอบ แล้วก็บังคับให้หน่วยงานรัฐ เปิดเผยข้อมูล ยู เอ พี ที่ไม่กระทบความมั่นคง ให้สาธารณชนรู้มากขึ้นแบบโปร่งใสขึ้นนะคะ
ฟังดูดีเลยนะครับ เป็นก้าวสำคัญเลย แล้วร่างกฎหมายนี้ไปถึงไหนแล้วครับ ผ่านหรือยัง
นี่แหละค่ะ คืออีกจุดที่แปลกและเป็นปริศนาเหมือนกัน คือมีรายงานว่าร่างกฎหมายฉบับนี้ ที่จริง ๆ ก็มีคนสนับสนุนจากทั้งสองพรรคใหญ่นะคะ กลับถูกเอ่อชะลอหรือถูกตัดทอนเนื้อหาสำคัญสำคัญออกไปในขั้นตอนสุดท้าย
อ้าว ทำไมล่ะครับ
นั่นสิคะ ไม่มีเหตุผลชัดเจนแจ้งต่อสาธารณะเลยทำให้นักวิเคราะห์หลายคนมองว่า นี่อาจจะเป็นหลักฐานว่ามันมีการต่อสู้กันอยู่เบื้องหลังจริง ๆ ระหว่างกลุ่มที่อยากให้เปิดเผย กับเครือข่ายอำนาจบางกลุ่มที่อยากจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับต่อไป
เครือข่ายอำนาจที่อยากเก็บเป็นความลับ มีคำเรียกอะไรแบบนี้ไหมครับ ในวงการที่เขาติดตามเรื่องนี้กัน
มีการพูดถึงแนวคิดเรื่อง The Shadow Operation ค่ะ หรือปฏิบัติการเงา
ปฏิบัติการเงา
ค่ะ เป็นทฤษฎีที่เชื่อว่าอาจจะมีกลุ่มคนหรือองค์กรที่ทรงอิทธิพลมาก ๆ ทำงานอยู่เบื้องหลัง คอยควบคุมจัดการ หรือกระทั่งปิดบังข้อมูลกับเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับ ยู เอ พี ไม่ให้มันหลุดออกไปสู่สาธารณะ หรือแม้แต่รัฐบาลเองในบางระดับด้วยซ้ำ
โห เรื่องราวมันซับซ้อนซ่อนเงื่อน เต็มไปด้วยคำถามจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่การเห็นวัตถุแปลก ๆ โดยนักบินคำให้การช็อกโลกของผู้เปิดโปง ไปจนถึงการต่อสู้กันในระดับนโยบายเพื่อเปิดโปงความจริง มันเหมือนกับว่ายิ่งตามหาก็ยิ่งเจอปริศนาที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ใช่เลยค่ะ นั่นเป็นบทสรุปที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาเลย ถึงแม้จะมีการไต่สวนครั้งสำคัญในสภา มีหลักฐานต่างๆ ถูกเอามาแสดง ทั้งจากนักบินผู้มีประสบการณ์ตรง จากอดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองระดับสูง แต่จนถึงตอนนี้คำถามหลักที่ว่าสิ่งที่คุณกรัช คุณเฟรเวอร์ คุณเกรฟส์เขาเจอเขาให้การเนี่ย แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ ก็ยังไม่มีคำตอบสุดท้ายที่ชัดเจนแบบที่ทุกคนยอมรับได้นะคะ
แต่ถึงจะยังไม่มีคำตอบสุดท้ายนะครับ สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือ การไต่สวนครั้งนี้มันสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง ๆ ในภาพรวมของเรื่องนี้ไปแล้ว
อือหือ
จากคำว่า ยู เอฟ โอ ที่เมื่อก่อนอาจจะถูกมองว่าเพ้อฝัน ถูกปัดทิ้งง่าย ๆ กลายมาเป็น ยู เอ พี ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่รัฐบาลสหรัฐ และหน่วยงานความมั่นคงยอมรับเป็นทางการแล้วว่ามีอยู่จริง และกำลังตรวจสอบอย่างจริงจังด้วย
ถูกต้องค่ะ นั่นคือความก้าวหน้าที่สำคัญที่สุดเลย ไม่ว่าบทสรุปสุดท้ายจะเป็นยังไงก็ตามนะคะ การที่ประเด็น ยู เอ พี ถูกยกขึ้นมาจากเรื่องลึกลับชายขอบ มาสู่การพิจารณาในระดับนโยบายความมั่นคงแห่งชาติเนี่ย ถือเป็นการเปิดประตูสู่การค้นหาความจริงอย่างเป็นระบบอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย
ครับ และมันก็ทิ้งคำถามสำคัญที่ยังคงก้องอยู่ในใจพวกเรา เหมือนกับที่มันเคยดังก้องในห้องประชุมสภาวันนั้น จากคำพูดของคุณเฟรเวอร์ที่ถามถึงวัตถุทิกแท็กนั่นแหละครับ สิ่งที่เราเห็นมันคือของจากที่ไหน
คำถามนั้นมันไม่ได้หยุดแค่นั้นนะคะ มันพาเราไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่าลึกซึ้งกว่านั้นอีก คือถ้าสิ่งที่พวกเขาเห็น หรือสิ่งที่ Grusch อ้างถึง มันไม่ใช่เทคโนโลยีของมนุษย์อย่างที่เราเข้าใจจริง ๆ เนี่ย มันมีความหมายยังไงต่อสถานะของเราในจักรวาลนี้ เราไม่ได้อยู่คนเดียวจริง ๆ หรือ
อืม นั่นสิครับ
หรือในอีกทางหนึ่งถ้ามันคือเทคโนโลยีที่มนุษย์สร้างขึ้นเองจริง ๆ แต่ถูกปิดไว้เป็นความลับสุดยอด มันหมายความว่ายังไงกับความสมดุลของอำนาจ กับความก้าวหน้าของมนุษยชาติโดยรวมล่ะคะ
นั่นสินะครับ แล้วผลกระทบของการยังคงปิดบังความลับต่อไปจะเป็นยังไง เทียบกับการตัดสินใจเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดออกมา อะไรคือความเสี่ยง อะไรคือผลประโยชน์ที่แท้จริงกันแน่ นี่คือคำถามที่ทิ้งไว้ให้เรากลับไปคิดกันต่อนะครับ และแน่นอนว่า เรื่องราวของ ยู เอ พี ก็ยังคงเป็นปริศนาที่รอการคลี่คลายต่อไป และเราคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับ